ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ ช่องนี้นะเป็นช่องเป็กกับน้องน้ำหนึ่งนะครับแต่วันนี้น้องน้ำหนึ่งไม่สบายนะครับมีคิว run คลิปต้องลงช่องนะวันเว้นวันนะครับดังนั้นวันนี้ผมขอโซโล่คนเดียวก่อนนะจะเน้นรถเข้าใหม่ครับสดๆร้อนๆที่ฝ่าย service บริษัทเพชรยนต์ครับมีทั้งอัลติสครับใครรออัลติสครับปี 19 ไมล์หลักหมื่นมีไมล์น้อยสุดประมาณ 40,000นะที่อยู่โซนเนี่ยนะแล้วก็จะมีในส่วนของอัลติสปี 20 ราคาประหยัดครับ 400,000 กลางๆนะผ่อน 7,000 ไปปลายมีนะมีเซียนต้าครับมี Honda นะสำหรับตัว City ครับพันเทอร์โบสีเทาดำเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็มี CHR ครับไมล์แค่ 60,000 รวมถึงใครรอยาริสครับผมมียาริสนะ ไมล์ประมาณ 10,000 20,000อ่ะนะปีประมาณ 23 24 มีนะครับตัว smart ตัวหน้าใหม่นะโฉมเทียบเท่าปัจจุบันครับและอัลติสนะแบบไฮบริดโหเข้ามาเยอะมากเมื่อวาน 2 วันก่อนอ่ะนะอัลติสทยอยเข้าครับเป็นแบบไฮบริดนะเข้ามาหลายคันเลย 2 คันนี้คือ 2 ใน 5 คันที่มันเข้ามานะมีทั้งปี 19 20 21 22 ครบเลยนะครับมีตัวแบบว่าเขาเรียกว่าชื่อที่เขาเปลี่ยนไปเนาะเริ่มที่ปี 21 ก็มีนะไมล์น้อยสุดสำหรับไฮบริดนะ 60,000 นะที่เข้ามามีสีเทาดำครับมีสีขาวมุกครับใครสนใจก็รอได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไล่เรียงกันไปเนาะมีรุ่นอื่นๆปนๆด้วยใครสนใจนะครับรถมือ 2 สักคันนะครับที่เพชรยนต์ครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า 400 คันดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกที่สุดครับ 2% ต้นๆ 2.39 อะไรแบบนี้เดี๋ยวผมหาให้นะรถกระบะครับรถครอบครัวนะเกียร์ manual เกียร์ออโต้มีครบเลยนะใครสนใจรถมือ 2 สักคันครับติดต่อเข้ามาหาผมได้โดยตรงครับ 065-951-3374 Line @pek152 มาดูคันแรกครับคันนี้แนะนำคันนี้ก่อน 6092 นะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ CHR สีดำนะแบบไฮบริดครับเป็นปี 19 คันนี้ไมล์แค่ 60,000 นะครับคุณดูล้อเขานะจะได้เป็นตัว minor change แล้วจะได้ล้อลายนี้นะเขาเรียกว่าลายซากุระนะเป็นพวก 19 นะอันนี้เป็นไม่แน่ใจ 19 ปลายปีหรือเปล่านะครับแต่สวยเลยนะเป็น SUV crossover ครับทรงสปอร์ตคูเป้เช็คแล้วกระจกเดิมแท้รอบคันนะก่อนถ่ายคันนี้นะผมเดินมาเล็งแล้วนะคันนี้สวยเลยนะภายในครับมีกล้องถอยจอ touch screen เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย รถสวยเลยเดือน October นะครับอันนี้ก็เป็นในช่วงปลายปีนะครับผลิตปลายปี 19 นะผลิตเดือน October นะครับแล้วก็มี cruise control แล้วครับมีกล้องถอยจอ touch screen ทรงสปอร์ตคูเป้แบบนี้นะครับเบาะหลังพับได้อเนกประสงค์สุดเลยนะเผื่อใครสนใจนะ CHR สักคันครับอยากได้ไมล์น้อยๆเป็นแบบไฮบริดนะครับ 1.8 ไฮบริดมิดปี 19 ปลายปีครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับกระจกเดิมแท้รอบคันไฟตัดหมอกมีไฟโปรเจคเตอร์มี daylight ครับนี่คุณดูนะเป็นทรงสปอร์ตคูเป้เลยราคาดีครับ 539,000 539 ผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,000 ปลาย 9,000 ประมาณเนี้ยอ่ะ 8,000 ไปปลายนะครับ 8,000 ปลาย9 9,000 ซื้อได้ผ่อนน้ำมัน 8,800 นะครับผ่อนประมาณ 8,800 ครับนะทรงสปอร์ตคูเป้ครับรถสวยน่าใช้อีก 1 คันน้ำไมล์60,000นะครับปี 19 ปลายปีครับใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันนะเป็นแบบไฮบริดนะแล้วได้เป็นทรงสปอร์ตคูเป้แบบนี้นี่คันนี้เลยนะป้ายแดงออกมาล้านหนึ่งนะตอนนี้เหลือ 500,000 ต้นๆนะครับรถสวยซื้อได้ครับสนใจติดต่อหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 Line @pek152 ครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับมาดู 2 คันนี้ครับ2คันนี้ไม่พาดูไม่ได้นะผมบอกเลยไอ้2คันนี้นะ มาไวไปไวนะครับอันนี้เขาเรียกว่าวัตถุไปไวนะครับ ผมก็อยู่เพชรยนต์มานานแล้วนะครับ2สเปคแบบเนี้ยมาแล้วไปเลยนะครับใครรอใครรอใครลังเลนะครับ มันติดจองแน่นอนอ่ะผมการันตีเลยว่า2คันนี้ไม่เกินสักผมเอา3วันแล้วกันติดจองแน่นอนมาดูคันแรกครับคันนี้ 1.8 ไฮบริดพรีเมียมนะครับไฮบริดพรีเมียมมันคือตัว Mid นะที่ได้ล้อแบบเขาเรียกว่าล้อแบบตัว High นะครับต้องบอกงี้ครับจุดที่มันแตกต่างนะปี 20 ปี 21 ปี 21 กลางปีขึ้นไปนะเขาจะเปลี่ยนชื่อเรียกครับจาก Entry เป็น Smart จาก Mid เป็น Premium จาก Premium จาก High เป็น Premium Safety นะอันนี้มันคือตัว Mid นั่นแหละ แต่มันมีจุดแตกต่างหนึ่งนะที่เขาเปลี่ยนแปลงนะอันนี้เป็นปี 21 ครับไมล์110,000เป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับคันนี้นะ 1.8 ไฮบริดพรีเมียมมันคือตัว Mid นะแต่ที่มันเปลี่ยนคือเขาใส่ล้อตัว High ให้ ปกติ Mid เนี่ยจะได้ล้อแบบพวก 1.6G ใช่ไหมเป็นสีแบบ อัลลอยอ่ะ16 นิ้วอันนี้ได้ล้อเป็น 17 นะเราได้เป็นล้อลายนี้เป็นล้อลายเดียวกับตัว High เลยนะครับเขาก็เปลี่ยนแค่นี้แหละนะครับที่เหลือเหมือนกันหมดแต่ประหยัดน้ำมันเหมือนกันระบบไฮบริดเหมือนกันนะครับประหยัดน้ำมัน23 โลลิตรครับรถสวยสภาพดีสีเทานะเทาน้ำเงินเทาฟ้าเนี่ยที่เขาเรียกกันอ่ะรถสวยเลยนะตัวนี้ครับตัว Mid หรือตัวพรีเมียมเนี่ยที่เขาเรียกเป็นปัจจุบันเนี่ยนะก็จะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนเบาะหลังพับได้นะรถสวยเลยนะมี blind spot ให้ด้วยนะ blind spot คือเวลาใครจะมาแซงไฟขึ้นโชว์เนาะนี่เบาะหลังแน่นๆตึงๆครับมีที่วางแขนมีที่วางแก้วน้ำมีแอร์หลังแล้ว TNGA โฉมแรกครับประหยัดน้ำมัน23 โลลิตรแบบไฮบริดนี่เบาะหลังพับได้แบบนี้40 60นะครับรถสวยอีกหนึ่งคันครับคันนี้599ฟรีดาวนะคุณได้รถไฮบริดปี 21นะตัวพรีเมียมนะนี่ใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่แบบนี้เลยนะครับคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 9,900นะ599,000ครับป้ายแดงประมาณล้านหนึ่งนะกุญแจสำรองครบนะ2ดอกนี่กุญแจ2ดอกให้ดูเอา กุญแจมีครบเลยทั้ง2ดอกครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะคันนี้คุ้มนะครับแอร์แบ็ก7ใบประหยัดน้ำมันครับได้ล้อลายนี้แล้วมันเป็นตัว Mid ที่เปลี่ยนล้อนะเอาพูดตรงๆอ่ะนะเป็นตัว Mid ที่เปลี่ยนล้อเขาเลยเรียกว่าตัวพรีเมียมนะครับมันจะเริ่มประมาณ21ปลายปีอ่ะนะจะเริ่มเปลี่ยนชื่อเรียกนะครับใครสนใจทักมาได้นะคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนมาอีกหนึ่งคันคันนี้ก็น่าจะอยู่ไม่นานเป็นปี21เหมือนกันนะครับเป็นตัว Entry นะครับ8030ทะเบียนนี้เลยนะสีเทาดำเหมือนกันมองไปข้างหน้าเผินๆจะคล้ายกันใช่ไหมคุณสังเกตไฟ นะไฟไม่เหมือนกันนะสำหรับตัว Mid นะครับกับตัว Entry เนี่ยหรือตัวพรีเมียมเนี่ยคุณดูนะ เห็นไหมไฟนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วมี daylight 2เส้น อันนี้มันจะเป็น daylight แบบเป็นไฟเม็ด 2 อันแบบนี้ แล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ธรรมดาไม่ใช่ LED โปรเจคเตอร์นะ ไฟอันนี้จะออกเป็นสีส้มๆ ไฟนี้จะออกเป็นสีขาวนะครับก็แตกต่างกันนะอันนี้ตัวเขาเรียกว่าตัวเริ่มต้นนะภาษาชาวบ้านเรียกแบบง่ายๆ ตัวเริ่มต้น Entry ครับแต่นะครับไมล์น้อยไมล์65,000ได้ปี 21 ครับไมล์แค่ 65,000สภาพกริบ2คันนี้คือแรกรับเข้าใหม่นะ ที่เราชอบบอกกันอะรถเกรด A ครับเป็นยังไงนี่ 2 คันนี้เลย เข้าใหม่สภาพกริบมากนะครับนะเบาะแน่นๆตึงๆเนี่ยคุณดูล้อเขานะล้อจะไม่เหมือนกันเห็นไหมไฟหน้าไม่เหมือนล้อไม่เหมือน ภายในจุดที่ไม่เหมือนนะ เดี๋ยวไล่เรียงกันไปนะครับเบาะไม่ได้ปรับไฟฟ้า ถ้าคันตะกี้นะเบาะเป็นปรับไฟฟ้าครับ อันนี้เป็นเบาะปรับ manual เป็นปรับมือนะแล้วก็ตรงนี้ นะมีเขาเรียกว่า แอร์แบ็กนะคอนโซลดำเบาะดำเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังไม่มีจอคุณเห็นไหมยังไม่มีกล้องถอยกับจอ touch screen นะที่เหลือแค่ก็คล้ายๆกันมีโหมด EV นะเบรกมือปรับไฟฟ้าไม่มี blind spot นะครับแต่คันนี้ราคาดีนะ รู้สึกว่าจะ 559 เอง แล้วคุณได้ปี 21 อ่ะ ได้ไมล์65,000ใน rate ราคาแค่ 559,000 เฮ้ยคุ้มนะฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ประมาณสัก 9,000 ต้นๆนะครับ 9,000 ต้นๆนะไมล์น้อยด้วยนะแอร์หลังมีนะครับแอร์แบ็ก7ใบเหมือนกันนะเผื่อใครสนใจครับ Altis ครับไฮบริดนะทั้งตัว Entry ครับทั้งตัว Premium มี จริงๆมันมีตัว High ด้วยนะ จอดอยู่ตรงนู้นนะ ขออภัยด้วยนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ พี่ๆช่างเขาหยุดกันเขาตากผ้า เพราะฝนตกหนักมากเลยเมื่อคืนเขาเลยต้องเอามาตากตรงนี้เขาตากตรงที่อยู่เขาไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปนะครับคันนี้ Yaris ครับ 1.2 ตัว Smart นะครับปี 23 ไมล์20,000นะครับโฉมปัจจุบันเลยอะไมล์22,000ประมาณเนี้ยสีนี้สวยด้วยนะเป็นสีแบบเทาแบบเทาพาสเทลไหมเขาเรียกกันนะครับรถสวยอีกหนึ่งคันครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์นะล้อแม็กแล้วนะกระจกพับข้างปรับไฟฟ้าครับและมีกล้องถอยมีจอ touch screen เบาะหนังให้คุณเรียบร้อย push start เรียบร้อย รับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคุณดูเบาะเขาดิทรงสปอร์ตเลย เป็น Yaris โฉมปัจจุบันนะ คุณไปซื้อป้ายแดงคุณก็ได้หน้าเนี่ยได้โฉมเนี่ยปี 23 นะครับแล้วก็ไมล์แค่20,000นะราคา 489,000 489 ผ่อนอยู่ 8,300 ตลอดสัญญาแฮชแบ็กนะครับเก๋งเล็กแฮชแบ็กเครื่อง 1,200นะสีแบบเทาพาสเทลแบบนี้เนาะสวยนะคันนี้อีกคันที่สวยครับประหยัดน้ำมันเท่ากันนะเท่ากับไฮบริดตะกี้เลย 23 โลลิตรนะครับสนใจทักมาได้นะเนี่ย4คันแรกที่ผมพาดูเนี่ยประหยัดน้ำมันเท่ากันนะแต่ก็เป็นระบบไฮบริดกับระบบธรรมดา มาดูคันต่อไปครับประหยัดน้ำมันเหมือนกัน 1.0 เทอร์โบนะครับ City พันเทอร์โบนะที่เขาเรียกกัน ตัว V นะครับคันนี้ตัว V นะไมล์110,000ครับปี 20 399 นะครับสีเทานะสวยเลยประหยัดน้ำมันด้วยครับใครอยากได้เก๋งที่แบบเป็นค่าย Honda เนาะนี่คันนี้นะเป็น City ซีดานนะครับเป็นแบบ 4 ประตูนะแต่ก็เป็นรถสวยเลยอ่ะ gen อ่ะเขาเรียกว่า gen ปัจจุบันนะครับหน้าปัจจุบันคุณก็ได้โครงสร้างรถหน้าตาคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับใครสนใจคันนี้ครับไมล์110,000 399ผ่อนอยู่ 6,700 ประมาณนี้นะครับอีกหนึ่งคันครับเซียนต้านะเรามีเซียนต้าหลายคันนะครับเซียนต้าตอนนี้ผมมีสีขาวครับมีสีดำครับรู้สึกว่าไมล์เริ่มต้นเนี่ย ผมมีไมล์เริ่มต้น 30,000นะปีประมาณ 17-18 อ่ะนะสีดำนะครับตัว G นะคันนี้ก็ตัว G เหมือนกันรู้สึกคันนี้จะเป็นปี 20.23 นะประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งเดียวคือฝั่งตรงข้ามแต่ฝั่งนี้ก็สไลด์มือได้ปกติแต่ถ้าเป็นตัว V นะครับสไลด์จะได้2ฝั่งเลยตัว V ก็มีนะมีสีบลอนด์ครับมีสีบลอนด์นะใครสนใจเซียนต้าสักคันนะครับเพชรยนต์ตอนนี้สต็อกก็เยอะเหมือนกันนะประมาณ 6-7 คันนะสนใจทักมาได้ครับ 065-951-3374 มาดูคันนี้ครับอัลติสนะครับจอดตากฝนจริงๆไม่ได้ตากฝนนะแต่ฝนมันสาดเข้ามาแบบนี้นะเมื่อวานฝนตกแรงมากนะครับที่บอกไปเขาถึงเอาผ้ามาตากตรงนี้นะครับวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดช่างด้วยมาดูคันนี้ ตัว 1.6G ปี 20 ครับแต่ราคาโคตรถูกครับไมล์แสนกลางนะเลขไมล์ประมาณ160,000นะ160,000พอดีนะคันนี้รถสวยอีกหนึ่งคันครับทะเบียน 7067 รถสวยเลยแล้วก็สีดำเบาะตึงๆแน่นๆเบาะดำคอนโซลดำเป็นปี 20 ที่ถูกที่สุดอะ ราคา 469,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,900 นี่ที่ผมบอกอะคุณดูเบาะเขาดิสวยจริงไหม เบาะตึงครับเบาะแน่นครับคอนโซลสะอาดนะครับเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับปี 20 ไมล์ 160,000ก็จริงแต่สภาพกริปนะแอร์หลังมีให้แล้วใครอยากได้อัลติสครับปี 20 ครับเบาะดำคอนโซลดำภายนอกก็สีดำแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,900 มาจัดคันนี้ได้เลยเป็นปี 20 ที่ราคาประหยัดที่สุดครับมาดูอีกคันครับคันนี้เป็นปี 19.20 แต่จริงๆมันคือปี 20 แหละเพราะมันผลิตเดือนธันวาออกจากโชว์รูมป้ายแดงตอนปี 20 ต้นปีครับจดทะเบียนก็ปี 20 ทะเบียน 4078 ครับไมล์ 74,000 499 คันนี้ 499 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 499 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,500 นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะรถสวยน่าใช้อีก1คันครับเผื่อใครสนใจนะนี่ใบปอศูนย์ห้อยอยู่ ภายในถ้าเป็นปี 19 สีจะสว่างแบบนี้นะครับใครสนใจทักมาได้นะสำหรับ Altis ครับมีเป็นครั้งอ่ะมีเยอะมากมาดูนี่กันต่อ Revo ครับช่วงนี้ Revo ก็เข้ามาเยอะนะอันนี้หน้าหล่อ นะยังไม่ใช่หน้าหมูป่าตัวปัจจุบันน่าจะเป็น E+ ครับมีไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับใครสนใจรถกระบะมือ2นะมีเพียบนะครับสนใจทักมาได้นะ 065-951-3374 อันนี้มี sport bar ให้นะเป็นอลูมิเนียมนะครับยกสูงครับเกียร์ออโต้นะ E+ เนี่ยจะมีไฟโปรเจคเตอร์ครับมีกล้องถอย มีหน้าจอ touch screen ให้แล้วนะมีหลายคันนะครับทยอยเข้ามานะครับใครสนใจรถกระบะสเปคประมาณนี้นะรู้สึกเข้ามาหลายคันเลยอะแล้วก็มีเป็น cab สูงแบบเนี้ยออโต้แบบเนี้ย เป็นหน้าปัจจุบันปีสัก22อะไรแบบนี้ก็มีนะสนใจคุณทักมาได้ครับ 065-951-3374 มาดูคันนี้ครับคันนี้เกียร์ คันนี้ทะเบียน 2120 นะอัลติสครับโฉม new ปี 19 นะครับคันนี้ปี 19แต่ไมล์ 40,000 ไมล์ 40,000 ราคาอยู่ 499 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 เอาเบอร์ใครสนใจไมล์น้อยๆนะครับไมล์ 40,000 นะผ่อน 8,500 มีนะครับแตกต่างกับคันตะกี้หน่อยเพราะคันตะกี้มันเป็น 19 ปลายปีออกป้ายแดงปี 20 คันนี้ปี 19ล็อตปลายปีออกก็ ปลายปีนะครับแล้วก็จดทะเบียนก็ปลายปีแต่สภาพดี นี่ดู สภาพดีเลยนะครับรถสวยน่าใช้คันครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ได้ไมล์ 40,000นะมาดูคันต่อไปมาดูคันต่อไปกันนะครับเนี่ย MU-X อันนี้รู้สึกตัว Active นะเพิ่งเข้ามานะตัว Active ปีประมาณ 22 23 หรือเปล่านะครับอ่ะหน้าปัจจุบันนะครับแล้วก็คันนี้ติดจองลูกค้าผมขอข้ามเลยแล้วกันจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วด้วยนะคันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วอ่ะคันนี้ไมล์แสนเดียวนะครับ489 ปี 19 ปลายปีนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,300นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,300นะครับยาริสต่างๆมีนะยาริสตัวสปอร์ตแบบเนี้ยเพชรยนต์มีเพียบเลยนะมีสีขาวสีดำสีเทาดำนะก็ราคามันจะประมาณ 409,000 ครับจนถึง 429 อ่ะนะปีประมาณ 21 22 ไมล์หลักหมื่นทุกคันนะก็จะมีแบบ 30,000 จนถึงประมาณ 8-9 หมื่นนะครับไมล์ไม่ข้ามแสนเลยนะสำหรับหน้านี้นะครับส่วนคันนี้ครับสีน้ำตาลเบอร์ใครอยากได้อัลติสสีน้ำตาลปี 20 ครับคันนี้ไมล์ 88,000นะสีน้ำตาลไมล์ 88,000นะดูเหมือนสีดำเนาะแต่จริงๆเป็นสีน้ำตาลนะปี 20 ไมล์หลักหมื่นครับคันนี้รถสวยอีกหนึ่งคันครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,500 นะ499 499,000 เบาะดำคอนโซลดำเนี่ยผมให้ดูเฉดเห็นไหมมันเป็นออกน้ำตาลนะมันไม่ได้ดำแบบดำดำเหมือนคันแรกที่พาดูเนาะอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับคันนี้รถลูกค้าผมติดจองนะซื้อสดครับไฮบริดไฮปี 20 จด 21 20 ปลายปีจด 21 คันนี้รู้สึกว่า 589 นะครับไมล์เยอะนิดนึงไมล์ประมาณ 140,000นะแต่ลูกค้าจองแล้วนะคันนี้นะครับแต่ 140,000พูดถึงก็ไม่ได้เยอะพวกนี้มัน maintenance มันตามรอบครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลมาดูคันนี้ดีกว่าแคมรี่ตัวท็อปนะทะเบียน 7844 ครับป้ายแดง1.8 ล้านนะตอนนี้ 879,000 ครับไมล์ 130,000นะเบาะภายในจะได้เป็นสีครีมนะครับแล้วก็สีภายนอกเป็นสีดำ Burning Black นะเป็นดำประกายม่วงนะตัวท็อปเลยนะฟังก์ชันครบครับ Adaptive Cruise มีคันนี้ราคาไม่แน่ใจใครสนใจทักมาแล้วกันทะเบียนสวยด้วยนะ113นะครับถ้าแต่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้นะแคมรี่เป็น gen เก่าเดี๋ยวผมส่องเบาะก่อนว่าเบาะดำป่ะเบาะส้มป่ะไม่ใช่นะครับเบาะไม่ใช่เบาะสีไม่ใช่เบาะสีส้มนะเป็นเบาะครีมรู้สึกน่าจะเป็นปี 16 17 ประมาณนี้แหละนะครับ 2.0G นะใครสนใจทักมาถามราคาได้น่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่นี่กระบะอีกหนึ่งคันนะยกสูงออโต้นะรีโวครับคันนี้ตัว E นะครับไม่ใช่ E plus นะสังเกตนะเมื่อกี้เห็นแล้วไม่มีกล้องถอยใช่ตัว E นะครับอันนี้น่าปี 17เปล่าน่าจะปี 17 นะ 300,000 กว่าบาทนะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับแล้วก็คันนี้นี่คันนี้ตัวท็อปครับแคมรี่ตัวท็อปเหมือนกับตะกี้เลยแต่ว่าคันนี้นะไมล์น้อยครับไมล์ 71,000นะครับ 939,000นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนก็ประมาณ 16,000นะครับไมล์ 70,000 เองตัวท็อปครับสีดำ Burning Black นะนานๆมาทีนะแบบสีดำสวยๆแบบเนี้ยนะครับใครสนใจทักมาได้นะครับ 0659513374 Line @pek152 รถมือ2ครับนี่สต็อกแน่นๆนะ400คันดีเพชรยนต์ครับวันนี้น้องน้ำหนึ่งไม่มาแต่สัญญาว่าคลิปหน้ามาแน่นอนนะวันนี้มาถ่ายคนเดียวให้ก่อนนะครับก็มีเนี่ยกระบะนะครอบครัวนะประมาณนี้เมื่อวานฝนตกครับพื้นเปียกนิดนึงนะประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ถ้าอยากให้รีวิวนะครับกลุ่มรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะรวม Altis ครับรวม Camry รวม Accord รวมรถกระบะนะรวมรถตู้ไหม นะครับรวมรถครอบครัวไหม จะไปที่ไหนต่อนะคุณก็คอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ